อุ้มบุญละมุนรัก เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่ สามสิบเอ็ด เนตรนินปิดประตูบานหนาหนัก แล้วทรุดกายลงนั่งหลังบานประตูอย่างสิ้นเรี่ยวแรง น้ำตารินลงมาเป็นสาย กัดริมฝีปากแน่น กลั้นเสียงสะอื้นไม่ให้หลุดรอดออกมา หากกระนั้นก็ยังมีเสียงลอดออกมาจากไรฟันอยู่ดี ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านตามแรงสะอื้น มือทั้งสองกำแน่นจนสั่นระริก นึกไม่ถึงเลยว่าการมาเป็นแม่อุ้มบุญของเธอ จะสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวของวรินทร์กับณดา ความขุ่นข้องหมองใจให้วรสและสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเธอเองได้มากมายถึงเพียงนี้ เมื่อแรกที่หญิงสาวตัดสินใจมาเป็นแม่อุ้มบุญ ก็เพียงเพราะต้องการเงินมารักษาแม่ให้หายจากมะเร็งร้าย แม้ว่าเงินจะไม่อาจยื้อชีวิตแม่ให้อยู่กับเธอได้ แต่เธอก็ไม่เคยเสียใจที่มีชีวิตใหม่เติบโตขึ้นในท้อง แต่มาวันนี้เธอกลับกลายเป็นตัวปัญหาของสองสามีภรรยาเสียแล้ว หากเธออยู่ตัวคนเดียว ก็พอจะเดินออกไปจากชีวิตของวรินทร์ นาดา โดยเฉพาะวรสได้อยู่หรอก แต่นี่เธอยังมีลูกของสองสามีภรรยาอยู่ในท้องนี่นะ หากจะไปจริงๆก็เท่ากับว่า เธอใจร้ายเหลือเกินที่พรากลูกออกมาจากครอบครัวอันแสนจะสุขสบาย แล้วเธอจะยอมให้ลูกออกไปมีชีวิตเสมือนเด็กกำพร้าได้อย่างไร วิธีที่ดีที่สุดคงเป็นการหลบไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง ให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายลงก่อน แล้วเธอค่อยกลับมาคลอดก็คงไม่เป็นไร เงินจำนวนมากจากการรับอุ้มบุญในบัญชีธนาคาร คงพอให้เธอกับลูกอยู่ได้อย่างไม่ลำบากอะไร แล้วเธอจะออกไปจากไร่อย่างไรเนาะ เพราะคืนเดินออกไปกลางแดดจ้าเพียงไม่ถึงชั่วโมง เธอก็คงเป็นลมไปก่อนถึงทางเข้าไร่แน่ เธอจะไปจากที่นี่อย่างไร ไม่ให้เป็นอันตรายกับตนเองและลูก จริงสินะ หญิงสาวพยักหน้ากับตนเอง เมื่อแผนการหนึ่งปรากฏเค้าร่างขึ้นในใจ เนตรนินเก็บเสื้อผ้าของใช้จำเป็นและยากลับลงกระเป๋าเดินทาง เธอไม่ได้ทิ้งโน้ตไว้ให้ใครล่วงรู้การไปของเธอเลยสักแผ่น ออกจากบ้านหลังเล็กมาได้ หญิงสาวก็เดินปะปนไปกับนักท่องเที่ยวขึ้นไปในรถบัสคันหนึ่ง ระหว่างรอให้รถออกก็ได้แต่ภาวนาด้วยใจเต้นรัวว่า อย่าได้มีใครสงสัยเลยว่า เธอใช่ลูกทัวร์ในกลุ่มหรือไม่ แล้วก็ถอนหายใจออกมาได้ เมื่อรถบัสคันใหญ่แล่นพ้นประตูไร่ออกมา เนตรนินใช่ไหม เสียงร้องทักฟังดูคุ้นหูของใครคนหนึ่งทำให้เนตรนินสะดุ้งสุดตัว รีบหันไปตามเสียงก็พบสาวใหญ่คนหนึ่งกำลังเบิกตามองมาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง ก่อนเธอจะเป็นฝ่ายเบิกตากว้างขึ้นบ้าง อาจารย์ หญิงสาวยกมือขึ้นกระพุ่มไหว้อาจารย์อมรา จากนั้นอาจารย์สาวใหญ่ก็ขอแลกที่นั่งกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมานั่งข้างๆลูกศิษย์หน้าตาชื่นบาน เธอมากับกรุ๊ปทัวร์ด้วยเหรอ ทำไมอาจารย์ไม่ยักเห็น ดีนะที่อาจารย์ไม่ถามดังเหมือนตอนสอนลูกศิษย์ในห้องเรียน ไม่อย่างนั้นนักท่องเที่ยวบนรถได้มองมาทางเธอเป็นตาเดียวแน่ เออ หญิงสาวอึกอัก ด้วยไม่แน่ใจว่าจะโกหกอาจารย์ดีหรือไม่ เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ ถ้าไม่โกหก เธออาจจะเอาตัวเองไม่รอดก็ได้ ค่ะ หนูก็ไม่เห็นอาจารย์เหมือนกัน สงสัยหนูคงตัวเล็กมั้งคะ อาจารย์เลยไม่เห็น เอ จะว่าไปเธอก็ตัวไม่เล็กนะ ดูอ้วนขึ้นตั้งเยอะ อาจารย์อมราอยากจะบอกว่าลูกศิษย์เหมือนคนท้องมากกว่าอ้วน ความสงสัยใคร่รู้ปรากฏบนหัวคิ้วทั้งสอง ซึ่งขมวดมุ่นเข้าหากัน และประกายตาทั้งคู่ เธอท้องเหรอ แต่งงานเมื่อไหร่ล่ะ คำถามคาดคั้นเอาความจริงอย่างที่เจ้าตัวไม่ได้ตั้งใจจะคาดคั้นเลยแม้แต่น้อยนั้น ทำให้คนถูกถามถึงกับชะงัก ไม่รู้จะตอบคำถามว่าอย่างไรดี ครั้นจะเล่าความจริง เรื่องราวมันก็ช่างยืดยาวเหลือเกิน เอาเถอะ เธอไม่อยากบอกครูก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีอะไรให้ครูช่วยก็บอก เพราะถึงเธอจะเรียนจบแล้ว เธอก็ยังเป็นศิษย์ของครูเสมอ ขอบคุณค่ะอาจารย์ หญิงสาวกระพุ้มือขึ้นไหว้ อาจารย์สาวใหญ่ยกมือขึ้นลูบศีรษะลูกศิษย์เบาๆอย่างเอ็นดู ไม่ต้องมามองครูตาหวานแบบนั้นเลยนะ แล้วนี่เธอจะไปไหนล่ะ จะกลับบ้านเหรอ เนตรนินนึกถึงบ้านเช่าในสลัมที่เคยยกให้คนอื่นเช่าต่อ เพราะเธอคงทำใจให้เลิกคิดถึงพ่อกับแม่ไม่ได้ หากว่ายังอยู่ในสถานที่แห่งความหลัง หนูให้คนอื่นเช่าบ้านต่อไปแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้หนูมีปัญหากับนายจ้างที่หนูทำงานด้วยนิดหน่อยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน งั้นเหรอ ไปพักบ้านครูก็ได้ ช่วงนี้ครูลาพักร้อน แล้วก็อยู่ที่ระยองเลย ขอบคุณค่ะอาจารย์ หญิงสาวกระพุ้มือขึ้นไหว้อีกครั้ง คราวนี้น้ำตาทำท่าจะไหล เพราะความซาบซึ้งในน้ำใจของอาจารย์จริงๆ เมื่อก่อนตอนเธอขาดที่พึ่งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน ก็ได้ความช่วยเหลือจากอาจารย์อมรานี่ละ บ้านทรงไทยตามแบบภาคตะวันออก ใต้ถุนเตี้ย หลังคาทรงจั่วทาสีแดงทั้งหลังของอาจารย์อมรา ห่างจากหาดนางรำเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น สมาชิกในบ้านมีเพียงอาจารย์อมรา แม่ช้อยแม่บ้านของอาจารย์ และนกขุนทองอีกตัวหนึ่งอยู่ในกรงตรงระเบียงหน้าบ้านเท่านั้น ทันทีที่อาจารย์อมราพาเธอเดินขึ้นบันไดมา เจ้านกขุนทองก็ขันเสียงแหลมแสบแก้วหู ตามด้วยคำพูดประสานกว่า ทองจ๋า ทองจ๋า เอาเจ้าทอง วันนี้ฉันมีแขกนะ นกขุนทองหันมามองแวบหนึ่ง ทำปากกระทบกันปับปับ ขันออกมาทีหนึ่ง ก่อนจะบินจากคอนหนึ่งไปเกาะอีกคอน ตามสบายนะเนตรนิน อ้อ ชื่อเล่นเธอชื่ออะไรนะ จะได้เรียกง่ายๆหน่อย ตาหวานค่ะ อืม อาจารย์ครางในลำคอ แล้วอธิบายต่อถึงเรื่องที่หลับที่นอน อาหารการกินเจ้าเจ้า ขณะที่คนฟังเพียงแต่นั่งฟังยิ้มยิ้ม คุณเอ๋เธอก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ แม่ช้อยแอบกระซิบบอกเนตรนินเช่นนั้น ค่ะ เนตรนินรับคำยิ้มยิ้ม ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน อาจารย์สาวใหญ่ก็ดูจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ จะต่างอย่างเดียวก็ตรงความดังของเสียงเท่านั้นเอง วรสใจหายวาบ เมื่อเปิดประตูห้องของเนตรนินด้วยกุญแจสำรอง เพื่อจะพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีเธออยู่ภายในห้องอีกแล้ว ชายหนุ่มปราดเข้าไปกราดสายตามองทุกซอกมุม ทั้งในห้องนอนและห้องน้ำ ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม เต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจ กรามขบกันจนเป็นสันนูน ทั้งโกรธทั้งเป็นห่วงหญิงสาว คุณเองก็ไม่เชื่อฉันเหมือนกันใช่ไหม คำพูดเชิงตัดพ้อแล่นเข้ามากระทบหัวใจชายหนุ่มอย่างแรง ตามมาด้วยคำบอกเล่าของณดากับวรินทร์ที่ทำให้เขาเข้าใจเนตรนินเมื่อไม่ถึงยี่สิบนาทีก่อน ผมไม่ได้สนใจผู้หญิงคนอื่น นอกจากเมียตัวเองหรอกครับพี่ แต่อีกคนที่ผมสนใจก็คือลูกต่างหาก มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะพี่วรส ณดากับทอนใจร้อนเอง ไม่ฟังเหตุผลอะไรก็ต่อว่าตาหวานท่าเดียว ป่านนี้ตาหวานคงทั้งโกรธทั้งน้อยใจแล้วละมั้ง ณดาไม่น่าวู่วามเลยอ่ะ พี่วรสรีบไปหาตาหวานเถอะครับ ป่านนี้เขาอาจจะกำลังเสียใจอยู่ก็ได้ เจอตาหวานไหมคะพี่วรส ณดาร้องถาม พลางก้าวขึ้นบันไดสี่ห้าขั้นมาชะเง้อมองเข้ามาในห้อง ตาหวานหายไป วรสตอบพลางยกมือขึ้นลูบหน้า สัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบชื้นเหงื่อจากฝ่ามือปะทะผิวหน้าร้อนเผา ใจเย็นๆนะพี่ ตาหวานอาจจะไปเที่ยวในไร่ก็ได้ วรินทร์ตบไหล่พี่ชายหนักๆ มองดวงตาสีเดียวกันด้วยประกายตาเชื่อมั่นว่าจะต้องพบตัวเนตรนินในไม่ช้า แล้วความหวังของวรสก็ค่อยๆหรี่แสงลงเรื่อยๆ เพราะไม่ว่าณดาจะเกณฑ์คนงานออกตามหาเนตรนินอย่างไร ก็ไม่มีวี่แววของเธอเลย ก่อนความหวังของเขาจะมืดสนิท เมื่อโทรศัพท์ไปถามคุณวรัญญาที่กรุงเทพ และได้ยินคำตอบจากปลายสายว่า หนูตาหวานไม่ได้กลับมาบ้านนะ ตามมาด้วยคำถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่า หนูตาหวานหายไปเหรอตายจริง เกิดอะไรขึ้นน่ะวรส สุดท้ายเขาจึงต้องเล่าทุกอย่างให้คุณวรัญญาฟัง โธ่ลูก คุณวรัญญาเอ่ยเสียงละห้อยมาตามสาย ตามมาด้วยเสียงสะอื้นกระซิก ที่ทำให้หัวใจของชายหนุ่มปวดร้าวยิ่งขึ้นไปอีกวรสมองวรินทร์กับณดาคุยกับประมุขและรองประมุขของไร่สุขเกษม ถึงการหายตัวไปของเนตรนินบนโต๊ะอาหารเย็นเงียบๆ พลางนั่งเคี่ยอาหารในจานช้าๆ ก่อนจะรวบช้อนส้อมลงกับขอบจาน สีหน้าและแววตาฉายชัดถึงความเหนื่อยล้าเต็มที อ้าว ทำไมทานน้อยจังล่ะคะพี่วรส ณดาหันมาถามญาติผู้พี่ของสามีด้วยความเป็นห่วง แต่แทนที่ชายหนุ่มจะตอบคำถามของน้องสะใภ้สาว เขากลับขอตัวลุกออกมาจากโต๊ะอาหารอย่างสุภาพ วรสเดินทอดน่องมาตามทางเดิน ปูด้วยอิฐตัวนอนท่ามกลางบรรยากาศยามหัวค่ำ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนานแล้ว ผืนฟ้ายามราตรีระบายด้วยสีดำ ดวงจันทร์เสี้ยวสีขาวนวลลอยอยู่บนเวิ้งฟ้า ดูคล้ายรอยยิ้มหวานของใครบางคน เหนือขึ้นไปคือดวงดาวระยิบแสงวาววับ ดูคล้ายดวงตาทั้งสองข้าง ชายหนุ่มอดคิดไม่ได้เลยว่า เธอจะกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วเธอจะเห็นพระจันทร์อมยิ้มดวงเดียวกันกับเขาไหม เมื่อไรหนอ เธอจะเลิกทำตัวให้เขาเป็นห่วงเสียที เธอสัญญาแล้วไม่ใช่หรือว่าจะไม่ทำตัวเป็นภาระให้เขา แล้วทำไมถึงผิดสัญญาอีกเล่า แล้วทำไมเขาถึงเต็มอกเต็มใจให้เธอมาเป็นภาระหนักหนา ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ไม่ใช่กงการอะไรของเขาเลยสักนิด ชายหนุ่มถามตนเองซ้ำไปซ้ำมาในใจ ตาหวาน ผมคิดถึงคุณ ริมฝีปากบางอยากงามได้รูป เอื้อนเอ่ยในวินาทีที่สายลมเอื่อยแผ่วพัดมา ดังจะฝากสายลมพัดคำพูดนี้ไปบอกเธอ